พ่อเมืองกาญจน์ย้ำทุกอำเภอเฝ้าระวังไฟป่าป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ตามนโยบาย รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างเคร่งครัด จับได้ไม่มียกเว้นดำเนินคดีทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ลงนามในคำสั่งประกาศจังหวัดกาญจนบุรีเรื่อง ห้ามเผาโดยเด็ดขาดในทุกพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี 2568 เพื่อป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่มีผลกระทบกับอากาศและสุขภาพของประชาชน อันมีสาเหตุจากการเผาในพื้นที่ป่าไม้ ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าอนุรักษ์ ป่าชุมชน ที่สาธารณะ การเผาในพื้นที่เกษตรกรรม การเผาขยะในพื้นที่ชุมชน เมือง พื้นที่ริมทาง ตลอดจนแหล่งกำเนิดมลพิษต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรม พร้อมประกาศบังคับใช้กฎหมายดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืน ซึ่งจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดได้แก่ 1 พระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 74 ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และตามประมวลกฎหมายอาญา พุทธศักราช 2499 มาตรา 220 ผู้ใดกระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเอง จนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่น หรือทรัพย์สินของผู้อื่นต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมีเนื้อที่ประมาณ 19,483.148 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 12,176,976 ไร่ ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ เป็นรองแค่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดเชียงใหม่ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด 122 แห่ง แบ่งเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง เทศบาลเมือง 3 แห่ง เทศบาลตำบล 46 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 72 แห่ง หลังจากมีประกาศดังกล่าวออกไปในอำเภอทุกอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ได้ตื่นตัวสอดส่องดูแลเอาใจใส่ โดยได้ประชาสัมพันธ์ชี้แจงสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ ให้ปฏิบัติตามประกาศฉบับดังกล่าวอย่างเคร่งครัด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรี ที่มีอยู่ทั้ง 13 อำเภอ 98 ตำบล 959 หมู่บ้าน และ 206 ชุมชนเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ของจังหวัดจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมได้ 100% เพราะยังมีมนุษย์ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่สนใจถึงผลกระทบที่จะตามมา โดยพบว่ายังมีการลักลอบเผาอยู่ในบางพื้นที่ ล่าสุดวันที่ 25 มกราคม 2568 นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรายงานจากนางสาวชนทิชาวงศ์อุษา ในอำเภอเลาขวัญว่าเวลาประมาณ 22:30 น.ของคืนวันที่ 24 มกราคม ตรวจสอบระบบดาวเทียม พบเกิดจุดความร้อนฮอตสปอตขึ้นที่บริเวณป่าชุมชนเขาพ่อปู่ วัดใหม่คีรีวงศ์หมู่ที่ 4 ตำบลหนองประดู่จำนวน 1 จุด ขณะตรวจพบไฟกำลังลุกไหม้ในอำเภอเลาขวัญจึงได้สั่งการให้ปลัดอำเภอพร้อมด้วยสมาชิกอสร้อยสอำเภอเลาขวัญ 8 กำนันผู้ใหญ่บ้าน และรถน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลหนองประดู่ร่วมกันเข้าดำเนินการดับไฟป่าอย่างทันท่วงทีทำให้ควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังอาคารและสิ่งปลูกสร้างของทางวัดได้ อีกทั้งยังจัดกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมรถบรรทุกน้ำเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด จนถึงเวลา 7:30 น.ของวันที่ 25 มกราคม แต่ยังคงพบกลุ่มควันอยู่บนเขาซึ่งรถบรรทุกน้ำไม่สามารถเข้าถึงได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ฉีดน้ำตามแนวเขาด้านล่าง รวมถึงร่วมกันทำเป็นแนวกันไฟเอาไว้ ได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ไว้เฝ้าระวังตามตารางเวร จนกว่าสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ ต่อมานายสิริรัตน์บำรุงเสนาในอำเภอศรีสวัสดิ์ได้รายงานว่าเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 24 มกราคม ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลท่ากระดานว่าเกิดไฟป่าขึ้นที่บริเวณซอยไร่ตาห้อย ที่อยู่บนเขาตับเต่า หลังจากได้รับแจ้งจึงมอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสา พร้อมประสานกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์รวมถึงรถน้ำจากเทศบาลตำบลเอราวัณระดมกำลังเข้าดับไฟป่า พร้อมกับทำแนวกันไฟเอาไว้ด้านล่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามขยายวงกว้าง แต่กว่าจะสำเร็จทำเอาเจ้าหน้าที่ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปตามๆกัน นายสิริรัตน์บำรุงเสนาในอำเภอศรีสวัสดิ์ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมต้องขอความร่วมมือคนศรีสวัสดิ์ทุกท่านร่วมกันป้องกันไฟป่าเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ เมื่อมีเหตุทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งอุทยานฝ่ายปกครองฝ่ายท้องถิ่น พี่น้องประชาชนจิตอาสาก็ต้องเสียสละ เสี่ยงภัยเหนื่อยยากอดหลับอดนอน ในการเข้าไปทำแนวกันไฟ เข้าไปดับไฟ อย่างเมื่อคืนที่เขาตับเต่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือสถานการณ์ในอำเภอเราอยู่ภายใต้การควบคุม แต่ก็เพียงจุดเริ่มต้นเดือนกุมภาถึงมีนาที่จะถึงคือของจริง แต่เราจะผ่านไปได้ ถ้าทุกคนช่วยกันร่วมมือไม่เผาเฝ้าระวัง เข้าไปร่วมดับไฟทันท่วงทีหรือส่งข้าวส่งน้ำให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ แค่นี้เราคนศรีสวัสดิ์จะผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันขอบคุณครับ ทั้งนี้นายอธิสรรค์อินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า อยากจะฝากไปถึงชาวกาญจนบุรีในทุกพื้นที่ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 31 เมษายนขอความร่วมมือในการหยุดเผา เพราะผลกระทบที่ตามมามีมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเด็ก คนชรารวมถึงหญิงที่ตั้งครรภ์และผู้ป่วยติดเตียง ที่ผ่านมาตนได้สั่งกำชับให้ทุกท้องที่ติดตามปัญหาดังกล่าวอย่างใกล้ชิด หากพบผู้ลักลอบกระทำความผิดให้ปฏิบัติตามประกาศคำสั่งอย่างเคร่งครัด พร้อมประสานพนักงานสอบสวนในพื้นที่เร่งสืบสวนขยายผลจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งทั้งหมดจะต้องดำเนินการตามนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้สั่งการมา